ก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกับผมอีกแล้วเต้คนเดิมครับผม ก็สำหรับ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยหรือ อี พี ห้าเนี่ย ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมคิดว่าก็ได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับเดือนนี้เนี่ยผมว่าประสบการณ์ที่ผมได้เนี่ยก็เยอะไม่แพ้กันสำหรับ อี พี ที่หก เดือนสิงหาคมนี้ โดยส่วนแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องงานของเดือนสิงหาคมดีกว่านะครับ โดยงานหลักๆของเดือนสิงหาคมของผมเนี่ย ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการแบ่งงานนะครับเป็นการแบ่งงานให้กับพี่ที่บริษัทนะครับ ว่าเดือนนี้เนี่ยทั้งเดือนเราจะทำอะไรบ้างครับ เราจะไปที่ไหนไหมหรือว่าเราจะมีงานที่จะต้องจัดการก่อนถึงวันที่กำหนดหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนนะครับของเดือนสิงหาคม ในส่วนของงานที่สองก็จะเป็นการทำเนื้อหา JavaScript นะครับ ก็เป็นการอัดคลิปความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้ JavaScript นะครับ การทำความรู้จัก JavaScript โดยผมเนี่ยก็จะทำทั้งในส่วนของ JavaScript นะครับ Database แล้วก็ทางส่วนของเว็บไซต์ แอล เอส นั่นเอง ทั้ง สาม อย่างเนี่ยผมจะทำเป็นเนื้อหาคลิปวิดีโอทั้งหมดเลยนั่นเองครับผม ในส่วนต่อมาเนี่ยงานอย่างที่สามเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการออกไปเวิร์กช็อปนะครับของแต่ละโรงเรียนของเรานะครับ ในส่วนของโรงเรียนแรกนะครับ ก็คือโรงเรียนเมงรายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทุ่งกวาวนะครับ แล้วก็อรุโณทัยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเชียงใหม่คริสเตียนนะครับ แล้วก็เป็นแม่ทะสุดท้ายก็จะเป็นเถินวิทยานะครับ ผมเนี่ยจะมีหน้าที่ในการสอนความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Microbit นั่นเองว่า Microbit เนี่ยมันใช้ยังไง มันเริ่มต้นมาเนี่ยมันต้องทำความรู้จักอะไรก่อนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะเป็นคนสอนเนื้อหาทั้งหมดของการสอน Microbit นั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นการออกบูธที่ราชภัฏลำปาง ซึ่งผมเนี่ยก็จะไปออกบูธที่ราชภัฏลำปางกับกลุ่มเวิร์กช็อปของผมนะครับ ซึ่งเป็นการออกบูธที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนต่อมานะครับที่ผมจะได้ทำงานเป็นหลักๆเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับก็จะเป็นสอนน้องนะครับที่เข้ามาโรงเรียนกับสถาบันของเรานะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะสอนในส่วนของหมวด coding นั่นเอง และงานต่อมานะครับของผมเนี่ยก็จะเป็นการทำรูป collage นะครับ ซึ่งเป็นการทำรูปต่อจากคนก่อนๆนะครับ ที่ได้ทำรูป collage ไว้นะครับ โดยผมเนี่ยก็จะทำในส่วนของเดือนนี้นะครับ เป็นรายสัปดาห์เพื่อทำมาใช้ลงเพจของทางสถาบันเรานั่นเอง ก็สุดท้ายก็จะเป็นการตัดคลิปบรรยากาศนะครับ ที่ได้ออกไปเวิร์กช็อปมาทั้งหมดนะครับ ก็ตั้งแต่โรงเรียนเมงรายนะครับยาวไปยันโรงเรียนเถินวิทยานะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับของเดือนนี้นะครับสำหรับงานที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนะครับสำหรับเดือนนี้ผมจะมีงานอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับเดือนนี้นะครับก็ขออนุญาตใช้ตัวสคริปต์เมื่อกี้นะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแต่ก็ได้ออกไปข้างนอกค่อนข้างที่จะเยอะด้วยทำให้ผมเนี่ยอาจจะมีการลืมๆกันบ้างนะครับของเนื้อหาที่ได้ทำงานในเดือนนี้นั่นเองสิ่งต่อมานะครับสิ่งที่ผมได้รับนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้จากเดือนนี้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือการทำงานเป็นทีมครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ออกบูธค่อนข้างที่จะเยอะแล้วไม่ใช่น่าจะเยอะที่สุดนะครับตั้งแต่ผมได้เข้ามาในบริษัทที่นี่นะครับผมได้ออกบูธสำหรับเดือนนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าอืมประมาณสี่วันขึ้นไปเนี่ยก็ผมก็คิดว่าเยอะแล้วนะครับตั้งแต่ออกบูธนะครับออกไปเวิร์กช็อปออกไปสอนนะครับก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากครับรวมถึงเราเนี่ยก็ต้องคอย support ทีมแล้วก็ทีมเนี่ยก็จะต้องคอยบีบงานให้เรานะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องคอยพยายามเพื่อให้ทีมเนี่ยสามารถทำงานตรงตามเป้าหมายรวมถึงตัวเราด้วยนะครับเราก็จะคอย support กันไปนะครับเพื่อให้งานเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์นั่นเองอย่างต่อมาเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้ว่าการบริหารงานแล้วก็การบริหารเวลานะครับเป็นสิ่งที่ควรควบคู่กันครับมันไม่ควรเน้นไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไปนะครับถ้าเราสามารถนำสองอย่างเนี่ยควบคู่กันได้นะครับก็จะทำให้งานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง สำหรับเดือนนี้หรือ อี พี ที่หกผมก็ขอจบคลิปกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่ง intro เนี่ยผมก็ขอใช้เป็นแบบเดิมนะครับจนกว่าผมจะเบื่อแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำใหม่สำหรับเดือนนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ